สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะ ก็มีข่าวที่น่าใจหายมาอัปเดตให้กับแฟนๆนะคะ คอซีรีส์จีนแล้วก็ดาราจีนในเมืองไทยได้รับรู้กันว่าตั้งแต่นี้ไปนะคะ ก็นักแสดงโจจินเหวยนะคะ ก็ถูกแบนเรียบร้อยไปแล้วค่ะ โดยนะคะ โทษฐานความผิดก็คือละเมิดกฎหมายนั่นเองค่ะ ก็คาดว่าจะมีผลกระทบกับการออนแอร์ของละครนะคะ ดังๆในหลายๆเรื่องเช่นเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อข่าวนะคะ กล่าวถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ชื่อของคุณโจจินเหวยเนี่ยก็มีชื่อมาแล้วแหละในกรณีที่ White Paper นะคะ ซึ่งเป็น เกิดขึ้นเป็นกรณีเดียวกับ ที่คุณนักแสดงท่านหนึ่งคือนักแสดงหญิงหลี่จินเจียนะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งของเธอในวงการบันเทิงก็คือฉุนเสียนั่นเองนะคะ ก็โดนไปแล้วคือโดนแบนไปก่อนในข้อหาเดียวกันนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นดารานะคะ แล้วก็ โพสต์ขึ้นไปบนโซเชียลมีเดียนะคะ เป็นสัญลักษณ์เชิงสัญลักษณ์ว่าสนับสนุนการประท้วงนะคะ ต่อต้านนโยบายการควบคุมโควิดนะคะ ที่มีการปิดเมืองโน้นเมืองนี้เมืองนั้นนะคะ ก็แล้วมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยในหลายๆแห่งออกมาร่วมกันเดินประท้วง แล้วก็มีคนในวงการบันเทิงบางท่านนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่ามีนะคะ คุณโจจินเหวยก็โพสต์ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเขาเป็นเชิงสัญลักษณ์ในการสนับสนุนนะคะ ฝ่ายที่ทำการประท้วงนั่นแหละค่ะ แล้วตอนนี้ผลก็ออกมาแล้วนะคะ ก็คือโดนแบนนะคะ ก็ทาง เว่ยป๋อนะคะ ก็เรียบร้อยไปแล้วก็คือเป็น <laughs> ว่างเปล่าไปนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ไม่ได้สร้างความประหลาดใจให้กับชาวเน็ตจีนสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นในกรณีเดียวกัน แล้วก็มันเป็นคดีเดียวกันกับคุณหลี่จินเจียหรือว่าคุณ ฉุนเสียนั่นเองนะคะ ก็เลย มีการจับตามองกันว่าอ้าวเมื่อไหร่จะมีการประกาศชื่อ ก็คือรอกันว่าเมื่อไหร่จะประกาศชื่อคุณโจจินเหวยเท่านั้นเอง เพราะว่ามันเป็นกรณีเดียวกันนะคะ แล้วก็ จุดนะคะที่เป็นเหตุผลของการแบนก็คือเนื่องจากการละเมิดกฎหมายและข้อบังคับนะคะที่เกี่ยวกับความรักษาความสงบของบ้านเมือง ก็ทุกคนก็จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งดาราดังค่ะสำหรับคุณโจจินเหวยนั้นถือว่ามีชื่อเสียงขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าพวกเราจำหน้าเขาได้ในหลาย ๆ เรื่อง และตอนนี้โปรเจกต์นะคะที่เขาได้ร่วมแสดงเนี่ยมีดีๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น The Legend of Sun Li นะคะหรือว่าปฐพีไร้พ่ายที่มีคุณหลินเกิงซินแล้วก็คุณเจ้าลี่อิงนะคะเป็นพระเอกนางเอกแต่ว่าเรื่องนี้นะคะโชคดีค่ะถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบก็ตามแต่ว่าบทที่คุณโจจินเหวยแสดงก็คือบทของโมอี้นะคะในนิยายต้นฉบับซึ่งในนิยายต้นฉบับเนี่ยบทน้อยค่ะสำหรับคุณโมอี้นะคะบทสำหรับตัวละครโมอี้นะคะแหมพูดคุณเลย เรื่องนี้นะคะเอาใหม่ตั้งสติใหม่ก็คือนะคะบทของคุณโจจินเหวยในเรื่องของปฐพีไร้พ่ายคือเขาจะรับบทเป็นโมอี้ค่ะซึ่งในนิยายต้นฉบับนั้นมีบทอยู่นิดเดียวนะคะเพียงแต่ว่าจุดที่เป็นข้อสังเกตก็คือเราไม่รู้ว่าในบทละครนะคะจะมีบทของเขาเยอะขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าในบทละครมักจะแต่งให้มันคือเรียกว่าแต่งเสริมเติมไปจากนิยายต้นฉบับนั่นเองแต่ถ้าเส้นลายเป็นไปตามนิยายต้นฉบับนะคะบทของโมอี้มีไม่เยอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจ้าลี่อิงนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์เป็นหนึ่งของทีมฝ่ายผลิตอันนี้ตัดสินใจนะคะที่จะใช้เทคโนโลยี AI หรืออะไรก็ตามมาแทนหน้าของคุณโจจินเหวยเรื่องนี้สามารถที่จะ on air ได้อย่างรวดเร็วตามกำหนดการเดิมนะคะคือในปี 2023 ค่ะแต่อีกเรื่องหนึ่งนะคะน่าเป็นห่วงมากๆค่ะเรื่องที่คุณไปลู่นะคะแสดงคู่กับคุณจางหลิงเหอนะคะ The Story of คุณหนิง Palace นะคะโหเรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์ S Plus เช่นเดียวกันของทางไอฉีอีนะคะคือคุณโจจินเหวยรับบทเป็นตัวละครเยี่ยนหลินค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวเอกเรียกได้ว่าเป็นพระรองของเรื่องเลยนะคะจะได้เห็นเขาแบบออกมาแทบจะทุกซีนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นโอ้โหเอาอีกแล้วค่ะเป็นผลงานของน้องจางหลิงเหอนะคะจะได้ on air ไหมเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องเลื่อนไปอีกหรืออย่างไรเดี๋ยวต้องดูนะคะดูว่าจะมีการแก้ปัญหาณจุดนี้อย่างไรค่ะสิ่งที่รอการอัปเดตนะตอนนี้ก็คือระยะเวลานะคะของการที่จะต้องถูกตัดสินนะคะแบบดำเนินคดีแบบต้องไปอยู่ในเรือนจำจำคุกอะไรแบบนี้จะเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีข่าวอัปเดตยังไงเดี๋ยวหวานจะมาบอกกล่าวนะคะอัปเดตให้กับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่อีกทีหนึ่งนะคะโอ้โหตายแล้วน้องเขายังอายุน้อยอยู่เลยนะคะสำหรับคุณโจจินเหวยเดี๋ยวเพื่อนๆอยากรู้อีกว่าอายุเท่าไหร่ก็ปีนี้ก็อายุ27ปีเองนะคะก็กำลังแบบขึ้นมาแล้วก็มีหลายๆโปรเจกต์ที่แบบว่ากำลังรอเขาอยู่นะคะแต่ว่าก็คงไม่ได้แล้วเอาง่ายๆค่ะเอาล่ะหวานสรุปให้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือเมื่อปี 2022 คือปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็ในประเทศจีนนะคะก็ มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบโรคเนี้ยคือไวรัสมันกลับมาระบาดค่ะทีนี้เขาก็ล็อกดาวน์นะคะก็มีเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งเฉิงตูอู่ฮั่นค่ะทีนี้พอล็อกดาวน์เสร็จนะคะด้วยความที่ไปรบกวนการดำเนินชีวิตของประชาชนซะส่วนใหญ่นะคะก็เลยมีการ มีพลเมืองเนี่ยส่วนหนึ่งโดยเฉพาะนักเรียนมหาวิทยาลัยนะคะออกมา บนท้องถนนเพื่อประท้วงมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่เข้มงวดของรัฐบาลจีนค่ะ แล้วแถมนะคะประณามการปกครองแบบเผด็จการของพรรคคอมมิวนิสต์จีนอีก แล้วก็ผู้ประท้วงนะคะก็ถือกระดาษเปล่าค่ะก็คือเป็น A4 นะคะกระดาษเปล่านั่นแหละก็เดินไปทั่วท้องถนนเลย แล้วคุณโจจินเหวยนี่แหละค่ะก็โพสต์นะคะ คือถ่ายรูปอ่ะไอ้กระดาษ A4 เปล่าๆ ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของตัวเองค่ะ เป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าสนับสนุนนั่นเองนะคะ เอาโดนไปค่ะ โอ้ยตายแล้ว เสียดายจังเลยค่ะ แล้วก็ที่เสียดายมากกว่าก็คือ โอ้โห ต้องสร้างความยากลำบากให้กับ The Legend of Sun Li นะคะโอ้อยากดูเรื่องนี้รอผลงานของคุณหลินเกิ้งซินกับคุณเจ้าลี่อิงมานานแล้วนะคะ ก็มาโดนแจ็คพอตที่ปฐพีไร้พ่ายแต่ว่าบทนิดเดียวอ่ะอันนี้เราปลอบใจตัวเองนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็โอ้โหตายแล้วเสียดายอีกแล้วค่ะแทนคือน้องจางหลิงเหอเนี่ย <laughs> คือจะเป็นวัยรุ่นพุ่งคือจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแบบสุดๆ มาแบบว่าหลายครั้งแล้วเนาะแต่ว่าก็มีอะไรที่มา เรียกได้ว่ามาสะดุดตลอดเลยแล้วครั้งนี้ก็ถือว่าก็แรงอยู่นะคะ เพราะว่าคุณโจจินเหวยนะคะ เล่นเป็นพระรองในเรื่องที่คุณจางจินเหอเป็นพระเอกคู่กับคุณไปลู่นะคะ Story of คุณหนิง Palace ค่ะ ก็เลยทำให้จะทำยังไงดีนะคะ ยังไงไม่น่าจะได้ทันดูในปี 2023 ตามที่กำหนดไว้แน่เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวหวานจะมาบอกเล่า 90 ให้กับทุกท่านนะคะ ที่ติดตามอยู่ได้อัปเดตกันเช่นเดียวกันนะคะ หวานลาไปก่อนนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe เอาไว้นะคะ ติดตามเรื่องราวดีๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยจะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้ว ก็จะมีสัญญาณเตือนไปที่เครื่องของทุกท่านเลยนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ